สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงของคนทั้ง 12 ราศีว่าในเดือนเมษายนนี้การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะประจำเดือนเมษายนนี้นะคะลูกแก้วของอเคนาเตนขึ้นมาค่ะชาวราศีสิงห์ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวในแง่ของการทำงานนะคะผู้ใหญ่นะคะวาดหวังแล้วก็ฝากความหวังไว้กับคุณค่อนข้างมากในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยสำหรับใครที่เขาเรียกว่ามองหางานใหม่ๆนะคะในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีหรือได้ติดต่อกับเกี่ยวพันกับผู้คนมากหน้าหลายตารวมไปถึงคนต่างชาติต่างภาษาด้วยชาวราศีสิงห์ที่สมัครงานในองค์กรใหญ่ๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณาค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะจะค่อนข้าง เปลี่ยนไปแล้วดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะส่วนในแง่ของการเงินเขาบอกว่าในช่วงเดือนนี้นะคะคุณยังพอที่จะมีเงินใช้ในระบบการเงินของตัวคุณเองค่อนข้างดีทีเดียวแต่อย่างน้อยก็ยังมีผู้ใหญ่คอยหยิบยื่นหรือคอยช่วยเหลือเป็น backup ที่ดีให้กับการเงินของคุณแต่เขาไม่ได้ให้คุณใช้จนเหลือเฟือนะคะมีให้คุณใช้เมื่อเวลาที่คุณเดือดร้อนและจำเป็นเท่านั้นเองนะคะส่วนในรายของการค้าขายเขาบอกว่าเดือนนี้นะคะในช่วงต้นๆนะคะการค้าการขายเนี่ยก็จะค่อนข้างซบเซานิดนึงแต่ในช่วงปลายๆไปแล้วนะคะยอดขายต่างๆก็จะกระเตื้องขึ้นก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอดทนในช่วงต้นค่ะช่วงปลายไปแล้วนะคะเร่งสปีดได้เต็มที่มีเกณฑ์ได้รับออเดอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะบอกว่าใส่ใจกับในเรื่องของการงานมากจนไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันและกันนะคะดวงความรักเนี่ยห่างเหินไปบ้างนะคะต้องเอาอกเอาใจกันนิดนึงนะคะสำหรับรายที่มีคู่อยู่แล้วแต่สำหรับคนโสดนะคะบอกว่าผู้ใหญ่ผลักดันทำให้คุณเนี่ยมีผลงานออกมาได้ดีจนทำให้คุณเนี่ยนะคะไม่ค่อยมองถึงเรื่องของความรักแต่มองดูให้ดีนะคะคนอายุมากกว่าแอบสนใจคุณอยู่ค่ะแล้วก็เป็นคนที่ เจอกันหรือว่ารู้จักกันจากในแวดวงการทำงานใกล้เคียงกันนั่นเองแต่คุณอาจจะไม่ได้มองอาจจะไม่ได้สนใจมองก็หรือมองข้ามไปนั่นเองนะคะก็สังเกตดูดีๆนะคะมีคนอายุมากกว่าแอบให้ความสนใจคุณอยู่นะคะ